การที่เราจะต้องรับผิดชอบงานหนึ่งไปตลอดหลังจากที่ได้ลงมือปฏิบัติหรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานใดๆก็ตามเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นความจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบงานนั้นต่อไปนะครับไม่ใช่จบงานแล้วก็หมดความรับผิดชอบไป วิศวกรจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบในงานที่ตัวเองกระทำไปนะครับ หลายท่านคงเคยได้ยินถึงคำว่าจรรยาบรรณนะครับวิศวกรเองก็ต้องมีจรรยาบรรณในความเป็นวิศวกรเพราะว่าถ้าวิศวกรมีจรรยาบรรณแล้วเนี่ยนั่นก็คงเป็นวิศวกรที่ดีคนหนึ่งได้ครับ